สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวรถ naked ใช้งานนะครับ แบบประหยัด ค่ายคาวาซากิ แซด สามร้อย ตัวนี้ปี สองพันสิบห้า ครับ มีดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ คันนี้ใหม่มากเลย คือใช้งานมาแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลเมตรเท่านั้น น้อยมากนะครับ เหมือนรถใหม่เลยครับคันนี้ จอดอย่างเดียว ซื้อมาจอดครับ สายจอดตัวจริง ใครได้ไปราคาประหยัดไปเป็นแสนเลยนะครับ เพราะตอนซื้อนี่มีแสนแปด รวมของแต่งด้วยนะฮะ มีมาให้เลย เริ่มกันเลยนะครับ ก็จะมีการ์ดหม้อน้ำนะครับ ก้านเบรก ก้านคลัตช์กระจก แล้วก็ปลอกแฮนด์แต่ง มีกันล้มตัวหลักด้วยนะครับ ป้องกันการล้มอย่างดี เสียหายน้อยลงนะครับ มี spool ยก stand มีกันดีดนะครับ เวลาฝนตก ท้ายสั้นแต่งพร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี ยางหน้าหลังไม่ต้องพูดถึงนะครับ เต็มโซ่สเตอร์เต็มครับ ตามอายุการใช้งานเลย ใหม่แค่พันต้นๆนะครับ เครื่องสวยไม่มีแกะแน่นอน เบาะสวยสีสวยนะครับ ถังเดิมๆ เงาๆนะครับ จากโรงงานโดยตรง แผงคอบนล่างสวยครับ stopper ตัวดักเลี้ยวไม่มีเสียหายนะครับ ไม่มีล้ม ไม่มีล้มหนัก ไม่มีอุบัติเหตุเลยนะครับ มีตัวบอกเกียร์ด้วยนะ มาดูไมล์กัน คันนี้ไมล์ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ เท่านั้นเองนะครับ เหมือนใหม่เลย ใครได้ไปคือคุ้มนะครับ ประหยัดไปเป็นแสน ลองสตาร์ทนะฮะ อันนี้ไฟสูงไฟต่ำ เครื่องนิ่มๆครับ เหมือนเดิมนะครับ คันนี้รับประกันจากทางร้านอีก สามสิบ วัน หนึ่ง เดือนเต็ม เปลี่ยนของเหลวให้ใหม่นะครับ น้ำมันเครื่องใหม่ เช็คระบบของเหลว เช็คระบบไฟทั้งระบบเลย ให้ใหม่เลยนะฮะ ก่อนส่งถึงมือลูกค้า รับประกันให้ สามสิบ วัน มีปัญหายกรถถึงบ้านนะครับ เรามีศูนย์ service ของเราเรียบร้อยเลย สนใจดูรถคันอื่น inbox เข้ามาคุยกับเราได้นะครับ สอบถามเข้ามาก่อนได้นะฮะ ตัวนี้ปี สองพันสิบห้า มาให้ทันนะครับ เน้นใช้งานต้องชอบแน่นอน ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ